โอเคครับยังอยู่กับแบทแมนพาร์คแฮมไนท์นะฮะนี้จะมาเล่น DLC อ a ซ l e y q ีควิกันรอบที่แล้วเล่นแบทเกิรไปแล้วโอเคไม่ผู้พัฒน์ทำเพลงไปเลยครับเป็น,นภารกิจชิงตัวพอยซันไอวี่ฮะ We just gotta hold her for a few more hours before she gets transferred to Black Gate. Yeah, if she doesn't tear down the Bloodhaven Police Department first. Oh. Okay, donut Dunkers. You gonna bring Ivy to me, or am I gonna have to get her myself? Hey. I can go นี่ไรเดอร์คิกนีเฮ้ย,ยลบไม่ทันนะโดนสเปียวอล์อกวอลอกได้ไายเลยโอ้โห ใช้ใช้เฮ้ยเฮ้ยเป็นการคอบล็อกเฮ้ยโดนอีกแล้วเรียบร้อยอะเจอถี่ดีท้อง ในก t h ิ m now if our plan to destroy Batman is gonna work. Quite w o c k i n g Bird Brain and remember I'm only helping you and Scarecrow do this to kill Bee Man. My my touch a nerve did I? Good. Now hurry up and find Ivy. Here. แล้วแกโคสั่งให้มาชิงตัวไอวี่ฮะแต่คนที่ติดต่อมาเมื่อกี้คือเพนกวินนะ Scarecrow, you were nothing but trouble. Oh, I bet you do. Gross. I should get out of the way. Oh, who's that? Who Who is <laughs> Where's it coming from? What <laughs> <must say, I'm laughs> <the laughs> way, you yourself back there. <laughs> okay. เหมเกี่ยวระเบิดฮนะรุมไปไม่มีปืนสลิงก็ขึ้นได้เนยต้องใช้ระเบิดอีกแล้ว คต้องสเตล,ลฮะเราจะหลบข้างบนไอ้ใช่ถ้าไม่ตายได้ยดี่เห็นอยู่เฮ้ดูซิใครแตกแถว <c oughs> ไอแปดไอ้นี่ก่อนเลยเไปหนึ่งอะมันก็จะชอบมารวมตัวกัน Yeah nhỉ. Ôi. เห็น ฮ่านี่เลยลงตรงนี้ไม่ดีจะหันไปทางไหนแน่เนี่ยโอเ้เฮ้เต็ดปึกเ,เข้าไป Kheu ma, kheu ma. Wait, <coughs> không à không à hơi may đại may đại không mà thì yếu lời mày đi em yêu mày hứng liếp lõi มาออกมาโอ be ้น่าจะใช้กล่องระเบิดนั่นได้เข้ามา สีคนเราจะเข้ามาเนี่ยสา,สามคนเคงได้แค่สามคนแหละอืมโหอ,อะไรวะสลบคนเดียว นี่ก่อนเลยปึ๊กเข้าไปอ่านี่นี่นี่เดินขึ้นมาเดินขึ้นมาวันนี้เจอหันไปทางไหน ยังยังไม่เดินมาปึกเข้าไปเห็นไหมไม่เห็นเอาระโทรเฮ้ยมันลงไม่ได้ไงวะโทร

ไม่ได้แล้วเยมันไปหามีไปหาระเบิดคนเฮ้ย่คนเดียวเอง แต่แล้วไอ้นี่อยู่คนเดียวเฮ้ยมันเห็นบอกว่าปุกเข้าไปนี่นี่ปะทอย อ,อ, s <S อัดเลยแล้วกันไม่พูดมาก istle, เออไปก้านคอ

มีโล่ด้วยเฮออโ,โล่มันสู้ไม่ได้อยู่แล้วหมดอีนี่ไม่ตายเห <c oughs> รอเฮ้ยบล็อกบล็อกใช้ได้แป๊บเดียวเอง โอ้ยใส่การคอเออนีย่ยังไม่จามด้วยสอกโอเคสนลิป ลิปพังอีกตำรวจมันรู้ฮะเาอาขึ้นไปเกใช้ระเบิดเรียบร้อย ตัดไปอีกแล้วไอันนี้โอเคใช้ใช้ต้นไม้ให้เป็นประโยชน์ได้แล้วก็อยู่กันบานอีกแล้วโอเคขึ้นอย่างนี้เรียบร้อยินคนเข้าไป อยองกันเนี่ยอีกหนึ่งเซ็จเรียบร้อยเอาไม้ตีกระบาล ใครจะเป็นลายต่อไปนี่ลงมาสองเลยอสามคนสี่คนอ่ามีนี่นี่อยู่คนเดียว น,น,นะเออเออโอเคขึ้นขึ้นขึ้นเฮทันทันแถวนี้ไม่มีคนวางระเบิดล่อมันได้ไหมเนี่ย ปีนดิปีนปีนเฮ้ยไม่ปีนไม่ได้วะโอ้ยมันเลยไม่หลงกลเลย เซ็ตเซต็จไปเข้าไปไปเข้าที่กระบาลปวดจะโดนหรืวะไม่โดนเหลือกี่คนเนี่ยนี่มีสองนี่มีคนเดียวโอเคเสร็จ เร she she ียบร้อยเหลือให้สองคนเล่นเลยแล้วกันโอ้ยโอ๊ยเจอต่อยเข้าไปที่หน้า Over to the door. Oh dogma. Quinn, you better move your ass. Our men spotted Nightwing just outside. And and you don't want unnecessary complications. How contrary, penguin. It's like Jaguar oh! I know. He was so profound. Hey, Ling Jangle. Hello, Dr. Plenty. Ah, Jungle. Harley. Come to free me. Again? Come on, Lord Ma. Try it. Lot die. ลอยเงี้ยเฮ้ยจ,จัดการลอยพวกนี้มันยุ่งตลอดเลยโอ้ยโดนซะเรียบรนอยโล่หลุดแล้วยังยังโดนไปเข้าที่ก้น เฮ้ยไนวิงตกตรงนี้แหละคุณควินไนวิงเหรอวิงเข้าไปกระโดดหลบไอระวังให้ดีไอ้กระบองไฟฟ้าเนี่ยตัวดีเลยเอ้ยหลบบล็อกบล็อกไว้ทันบอกโอ้ยบอกแล้ว

ลบแล้วก็ตีรัวเลยโอ้ยเฮ้ยยุ่งอย่ายุ่งดิเออืมลบเฮ้ยไม่โดนลบลบลบไนท์วิงก่อนเอ๊ะไม่ไม่โดนโอ้ยโดนจับแล้วเลบปัดเออเออเออ ออเโอ้ยแล้วก็หัวอีกทีนึงเออเออเออโอ้ยยุ่งจังเลยพวกนี้หลบแล้วก็เข้าไปหวัวเอ้ยไม่ได้โดนมันจับแล้วก่อน โอ้ยมอืมอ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 มโอ้ยโอโถจะตายแล้วลบเ,วเล่นที่นี่ก่อนนึกแล้วมันต้องทำอย่างนี้โอ้ยไม่ได้แล้วอีกทีเดียว โอ๊ยโดนจับอีกแล้วลบๆโอ๊ยโดนจนได้โอ้โหเฮ้ยเมื่อกี้ก็ Look at you just as useless as the joker My only regret is I didn't kill him myself เฮ้ยโม่โอไม่ end of the line Quinn โอไม่ลบลบเออรอบแรกมันจะสบายหน่อยมันเนื่องจากไอ้พวกนั้นยังไม่มาเฮ้ยบล็อ,อก โอ้ยลบโอ้ย,อยหวดไม่ได้หวดเลยเร็ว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 เลบเฮ้ยทำไมไม่หววลบวะลบเข้าไปหดเออเออเออโอ้ยอย,อย,ยุ่งยุ่งยุ่งทำไม อีกแล้วเอางี้ก็ออออออได้เออเออเออโอืยลบเข้าไปหัเอย่ายุง่งอย่ายุ่งได้ไหมห้ยลบลบเฮ้ยทำไมไม่หลบวะ <laughs> <laughs> what Eagle <laughs> <laughs> I told Scarecrow sending you was a bad idea. Guess I'm gonna have to send one of my own men to finish the job. Had he any to do here? ยิงข้าไปโดดหลบแล้วก็หวดเนี่นนนนนย,ยอพอจะพอจะเล่นงานนวิงไอ้พวกนี้มันจะยุ่งอย่างเดียวเลย đây lấy thi Batman mày dùng đây máy, mày mày night light đây leak here dio Time to call Need some help? Well, well, ain't that a bloody surprise? Now grab Ivy. You on I got a car waiting for you. Scarecrow will be very pleased with our work. Our work? Sorry, Butterpot. Last time I checked, walking and talking ain't work. For oh, you, little. จบฮนะวันนี้เป็นเหตุการณ์ก่อนที่สกายคจะบุกเมืองที่เหลือก็เป็นเหตุการณ์ในเกมหลักก็แเลยเฮ้ยขอพอแล้วกับเกมนี้ผมจะไม่ลง DLC ต่อแนละ้วนะฮะขอจบซีรีส์แบทแมนไว้เพียงเท่านี้นี่ไปก่อนนะ